มันบางทีก็ไปเจอคนขับรถบางทีมันก็ขับรถแบบไอ้นี่เราก็กลัวนะ คนขับบอก ป้าขึ้นเรากำลังจะก้าวขึ้นป้าขึ้นไวๆสิขึ้นแบบเร่งอะแบบว่ารถมันติดอะไรเอาคนมันก็ขึ้น ก็หันไปมองหน้าถ้าแบบว่าถ้าไม่รีบนะ กะว่าจะลง รถเมล์ประจำ ก็ไปถ้าไปที่ประจำก็มูลนิธิก็ไปเนี่ยเป็นขึ้นอยู่ที่หน้าตลาดคลองเตยก็เป็นรถสาย 22มันรอนานมากพอขึ้นสาย22ก็ไปลงตรง หน้ารามแล้วก็เดินเข้าไปซอย39ก็ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
คนขับมักจะมองไม่เห็นวีลแชร์เพราะว่าวีลแชร์จะตัวจะนั่งรถเข็นแล้วมันจะเตี้ยค่ะจะมองไม่เห็นทำให้บางทีเขาก็จะ จอดรถเทียบได้ไม่ทัน เนาะแล้วก็ปัญหาเรื่องสิ่งกีดขวางบริเวณป้ายรถเมล์อะค่ะไม่ว่าจะเป็นกรวยหรือว่าจะเป็นรถจอดต่างๆอะค่ะทำให้รถเมล์เนี่ยจอดไม่ได้ก็ จะทำให้ถึงแม้ว่าจะมีรถเมล์ที่รองรับการใช้งานของคนทุกกลุ่มแล้วเนี่ย พอแต่ถ้าเกิดจอดเทียบไม่ได้รถวีลแชร์ก็จะ ลำบากหรืออันตรายในการที่จะใช้รถเมล์ค่ะ รถวีลแชร์แต่ว่าดู จุดล็อกคือมันไม่สะดวกต้องใช้เวลาเพราะมันต้องล็อกหลายหลายจุด ข้างหน้าข้างหลังเลยอะค่ะ พี่ก็เลยเลือกจอดตรงนี้เพราะว่ามีค่ะที่จับได้ เวลารถจะเลี้ยวหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะ แล้วพี่ใส่ belt ของตัวพี่อยู่ด้วย ไว้ไหนคะ คลองถมค่ะ บางทีก็จะมีผู้คนที่มาใช้รถเมล์ร่วมกันหลากหลายอะบางทีเราเห็นผู้สูงอายุใช้รถเมล์ร่วมกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเวลาที่เกิดว่าลงรถแล้วแบบไม่ได้จอดเทียบป้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความกังวลว่าเผื่อจะมีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรวิ่งมาแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ยากลำบากนิดนึงเวลาวิ่งไล่ตามรถเมล์แค่นั้นแต่การขึ้นลงก็มีปัญหาหน่อยนึงเพราะว่า เราขามันสั้นเราก็ต้องโหนตัว ถ้ารถเมล์มันสูงมาก ก็ช้าหน่อย บางทีกระเป๋าหรือคนขับ กดออกก่อนเลย เรายังไม่ทันจะก้าวถึงขั้นที่3เลยถ้ารถเมล์ชานสูงนะ เราต้องจับราวบันไดจับราวจับอะไรเกาะไปหาที่นั่ง บางทีกระเป๋าก็เห็นเขาบอกพี่เรา เบาๆหน่อยมีคนพิการมานั่งอะไรอย่างเงี้ย
รถเมล์ที่จะเอาคุณสาลี่หรือว่าคนพิการคนอื่นๆวีลแชร์คนอื่นๆขึ้นได้อะ มันก็มีน้อยนะเชื่อว่ามีเยอะเลยนะ ต้องรอคันนี้โดยเฉพาะที่จริงๆรถเมล์ทุกคันอ่ะ ต้องเหมาะกับคนพิการไปเลยอ่ะไม่ใช่ว่าต้องรอเลือกอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบอยากจะให้ รถเมล์เนี่ยสามารถจอดเทียบทุกป้ายไม่ว่าจะมีวีลแชร์หรือไม่มีวีลแชร์ค่ะเพื่อความปลอดภัยของคนใช้รถทุกคนนะคะ
แต่เป็นรถเมล์ชานต่ำง่ายและก็คือราคาต้องเหมาะสมกับแบบ คนรายได้ ระดับล่างด้วยนะคะ
แล้วก็ให้มันทั่วถึงอย่างเนี้ยให้มัน ตรงเวลาอะไรเนี่ยถ้ารถร้อนก็อาจจะคนให้เขาเลือกได้ว่าเขาอยากจะขึ้นอะไรให้มา อย่างเนี้ยให้มันเพียงพอ อย่าขาดช่วงเยอะ
พี่ว่าการขึ้นรถเมล์มัน การมีรถเมล์ชานต่ำเนี่ยมันเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับคนพิการที่นั่งวีลแชร์ค่ะในการคือเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะมีรถเมล์ชานต่ำเนี่ยพี่เคย เหมือนกับสมัครงานในที่อื่นๆอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า ค่าใช้จ่ายเราไม่พอที่จะนั่งแท็กซี่เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีทางเลือกคือรถเมล์ชานต่ำเนี่ยในการเดินทางค่ะมันก็พี่มองว่ามันเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับคนที่นั่งรถเข็นเนี่ยได้มีโอกาสจะมีงานทำมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองมากขึ้นน่ะค่ะ